ไก่น้อยครับ ลูกของ ขุนศึกกับอีเท่าครับ แล้วก็ลูกบักเข้า ลูกบักเข้ากับ ลูกอีดำน้อยครับ อีดำน้อยเป็นไก่ลูกคอก มาจากพระยืนครับ แต่ว่าเท่าแม่นี่นี่ เอ่อ สื่อต่อน้ำเพลินครับ เนี่ยเท่าแม่นี่เท่าเข้า อันนี้เลี้ยงรอครับนี่ เลี้ยงรอกับเท่าเข้ากำลังเสื่องกันครับ บักเลี้ยงรอนี่เป็นไก่หนาตรงเอ่อมีเชิงนิดๆครับ ที่มีที่มีพม่านำที่มีพม่าครับ พม่าไทยนะครับเดี๋ยวเบิ่งครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้มันงาม อันนี้เป็น ไอ้นี่บักเลี้ยงครับบักนี้เป็นพม่าพม่า พม่าล่อครับตัวนี้ ตีเบิ้งแล้วครับ ครับแต่เบิ้งผลงานลูกที่เท่ากับบักไอ้ ลูกที่เท่าเข้า กับบักอันขุนศึกครับบักขุนศึกตีดีครับ ไอ้เขาซื้อขึ้นไปแล้วครับขุนศึก เอามาใบนี้ ตีเก่งเขาก็เลยซื้อขึ้นไปครับ ไปตีก็บ่เคยแพ้เกียครับ อันนี้ลูกขุนศึกครับ เอ่อกับลูกบักเข้า เนี่ยครับ อันนี้บักเข้าเนี่ยครับเข้าตัวนี้ตีแม่นตีนักครับเนี่ย นะครับ กำลังจะทางทับกับอีดำ ข้อแดงครับอีดำข้อแดงครับตาดำครับ น่าจะมีพม่า พม่าไทยนะครับเดี๋ยวเบิ่งพม่าไทยหรืออาจจะเป็นก๋อย อ่าจะมีไทยพม่าก๋อย เอ่ออาจมีงอนน้ำก็ได้ครับเพราะว่ามันพามาหลายเล่าหลายกอครับ อาจจะมีงอนน้ำก็ได้ครับ นะครับ เอ่อรอเบิ่งผลงานเลยครับ ตัวนั้นไก่บาซินครับดำๆนะครับ ครับอันนั้นบักขาวขาวกำลังไงครับบักขาว นี่กำลังบ่อกับมีครับนี่กำลังบ่อได้ตัวเดียวครับ อ่าครับ ช่วงฝนตกมันโอ้ท่อมยากครับท่อมไก่ยากครับอ่าช่วยเบิ่งผลงานเลยครับผมเนี่ย นี่เลี้ยงรอครับ